ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีไก่เต็งแชมป์ยูโรปาลีกร่วมจ่าย เก้าต่อสอง เลยนะ เมื่องานนี้สโมสรแมนยูและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ถูกเวนเรนฮิลนะฮะบอลถูกกฎหมายของอังกฤษยกให้เป็นเต็งแชมป์ยูโรปาลีก สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะฉลากวางสายรอบ สิบหก ทีมเรท เก้าต่อสอง แทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุน แม้ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ครึ่งล่างของตารางคะแนน โดยปีศาจแดงแห่งศึกศักดิ์ศรีแชมป์รายการนี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึงเข้าชิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยิ่งมีการมีกุนซือโรเบนอาโมริมที่คุ้นเคยในการคุมทัพเล่นฟุตบอลยุโรปตั้งแต่ยังคุมสปอร์ติ้งลิสบอนทำให้บ่อนดังเชื่อว่าพวกเขาเองนั้นมีศักยภาพถึงนัดชิงต่อเนื่องในการชูโทรฟี่อย่างซานมาเมสส่วนด้านของสเปอร์แม้รั้ง รั้งแชมป์เบเจอร์ตั้งแต่ช่วงปี สองพันแปด นะฮะแต่ก็ถือว่าเคยเป็นแชมป์ยูฟ่าคัพเดิมแล้วสองสมัยในครั้งนี้โดยประเด็นการจ่ายลงไปได้แก่นะครับผมแอตเลติกบิลเบาเต็งสาม สิบเอ็ดต่อสอง แทงสองจากสิบเอ็ดไม่รวมทุนฐานะที่เป็นเจ้าของสนามที่ใช้ชิงชนะเลิศในช่วงซีซั่นนี้เต็งสี่จะเป็นราซิโอแห่งเซเรียอาอิตาลีและก็เต็งห้าเป็นเรอัลโซซิดัดอีกหนึ่งค่ายแควนช์บาร์กแปดต่อหนึ่งในครั้งนี้โดยวิธีจะสลักเส้นทางถึงนัดชิงนะฮะจะมีขึ้น ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้อย่างที่เมืองดียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในครั้งนี้ โดยจากหน้าของทางฝั่งมิลเนียนทิวนะครับอัตราต่อรองในครั้งนี้คนที่จะเป็นแชมป์ ในยูโรปาลีกคือแมนยูกับสเปอร์ เก้าต่อสอง แทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุนอาร์เรนติกบิลเบา สิบเอ็ดต่อสอง แทงสองจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนราซิโอ เจ็ดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนเรอัลโซซิดัด แปดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายแปดไม่รวมทุนแฟรงก์เฟิร์ต สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบไม่รวมทุน โรม่า สิบสองต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบสองไม่รวมทุนเฟเนบาเซ่กับอาแจ็ค สิบหกต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนริยงโอลิมปิกอส สิบแปดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบแปดไม่รวมทุนแรนเจอร์ เอฟ ซี สี่สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสี่สิบไม่รวมทุนอาแซกเอามา ห้าสิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายห้าสิบไม่รวมทุน เอฟ ซี สเตอัวบูคาเรส แปดสิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายแปดสิบไม่รวมทุนโบโดกริม หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยไม่รวมทุนและก็วิกตอเรียพิซซัน สองร้อยต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสองร้อยไม่รวมทุนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูมีสิทธิ์จะได้ลุ้นแชมป์ในครั้งนี้หรือไม่เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อแมนยูเล็งจะคว้าสตาร์ดาวรุ่งฟรังโกมัสตันตูโนจากริเวอร์เพจราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ล้านปอนด์เมื่องานนี้ตลาดซัมเมอร์ลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนนะฮะเมื่อแมนยูนั้นกำลังมองหาในการเสริมทัพด้วยการคว้ากองกลางดาวรุ่งฟรังโกมัสตันจูโน จากริเวอร์เพจโดยมีเป้าหมายที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นโดยนักเตะที่มีศักยภาพที่กำลังเติบโตในครั้งนี้ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง สี่สิบเอ็ด นัด ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าทึ่งของเขา และก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเช่น แมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็อินเตอร์มิลาน ที่กำลังติดตามพัฒนาการของเขาอย่างใกล้ชิด แม้ว่าอินเตอร์มิลานจะมีความสนใจแต่พวกเขาเองก็ดูเหมือนจะลังเลที่จะเปิดใช้งานในค่าฉีกสัญญาที่มีการรายงานข่าวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ล้านปอนด์โดยพวกเขาวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แทนในครั้งนี้ ซึ่งด้านของฝั่งเรอัลมาดริดนั้นก็เคยแสดงความสนใจในตัวนักเตะอาร์เจนตินารายนี้เช่นเดียวกัน แต่การซื้อขายนั้นหยุดชะงักลงหลังจากที่เขาเองนั้นตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมที่มีค่าฉีกสัญญาสูงเหลือเกิน ซึ่งมาสดันตูโนเป็นที่รู้จักในด้านความคล่องตัว และก็ทักษะการสร้างสรรค์เกม โดยเขาทำไปมากถึง สี่ ประตูและก็อีก สาม แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองในวงการฟุตบอลอาร์เจนตินา ในฐานะที่เป็นกองกลางที่สามารถเล่นตำแหน่งปีกขวาได้ โดยความที่สามารถใช้เท้าทั้งสองข้าง ทั้งซ้ายและขวาของเขา ทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวเก่งในการที่จะ สร้างโอกาสและก็เคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดในสนาม แม้ว่าจะมีพรสวรรค์แต่เขาก็คงยังคงมีพื้นที่ในการพัฒนา โดยเฉพาะในเรื่องของการจ่ายบอล ซึ่งคาดการณ์กันแล้วว่าจะดีขึ้นเมื่อเขามีประสบการณ์มากขึ้นในสนาม โดยดูเหมือนว่าแมนยูเองอาจจะไม่มุ่งมั่นที่จะให้คำมั่นสัญญาทางการเงินที่มีมูลค่าสูง เว้นแต่ว่า ริเวอร์เพจ จะยอมเจรจาลดค่าตัวจากค่าฉีกสัญญาลงมาในครั้งนี้ ด้วยข้อเสนอของอินเตอร์ที่จำนวน สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์อยู่บนโต๊ะแมนยูอาจจำเป็นจะต้องเสนอประมาณ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อจะให้ได้ข้อเสนอในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึง เนื่องจากว่ากฎระเบียบของเบอร์ซิกนะฮะเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานักเตะเยาว์แต่เยาว์วัยมาสตันตูโนจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมทีมปีศาจแดงจนกว่าจะถึงวันเกิดอายุ สิบแปด ปีในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่ายังเด็กอยู่นะฮะแต่ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยกับค่าตัวที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะอายุ สิบแปด ปีนะฮะยังไม่ถึง สิบแปด ปีแต่ว่าค่าตัวอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านปอนด์แบบนี้ก็สูงจริงนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อคาสคาริโนชี้เอ็นกุนโกไม่คู่ควรตัวจริงในการบู๊วินราหรอกนะอะไรยังไงนะครับผมเมื่อทางด้านของโทนี่คาสคาริโนอดีตแข้งของเชลซีชี้ว่าเอนโชมาเรสกาไม่ควรจะส่งคริสโตเฟอร์เอ็นกุนโกที่มีข่าวกับด้านของฝั่งแมนยูลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่ทีมจะไปเยือนอาร์เซนอลวิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ โดยสตาร์ค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ตกอยู่ในฐานะตัวสำรองของสิงห์บลูแต่ว่าอาการบาดเจ็บของนิโคลาแจ็กสันกับโนนี่มาดูเอเก้ทำให้เจ้าตัวนั้นได้เป็นตัวจริงแต่ผลงานกลับน่าผิดหวังซึ่งทางด้านของคาสคาริโนชี้ว่าเกมที่ทีมจะไปเยือนวิลล่าพาร์คสัปดาห์นี้มาเรสกาไม่ควรจะให้เอ็นกุนกูเป็นตัวจริงในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักเราเห็นฟอร์มที่ตกต่ำของเชลซีไปแล้วคาสคาริโนได้กล่าวกับทางด้านของทอล์กสปอร์ตพวกเขามีปัญหาจริงๆตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเอ็นกุนกูเองก็บอกเลยว่าขอโทษทีนะแต่คุณกำลังแบกเขาไว้ฐานะกองหน้าตัวเป้าผมไม่รู้จริงๆเลยนะว่าทำไมมาเรสกาถึงเลือกเขาหลังจากที่ฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ในบอลถ้วยกับไบรตันเขาคนนี้แทบจะไม่มีตัวตนในเกมแล้วเราก็เห็นอะไรจากเกมทั้งสองนัดกับไบรตันและก็ฟอร์มการเล่นก็ยังคงเหมือนเดิมเป๊ะผมจะให้เขาได้เปรียบเทียบข้อสงสัยสักอย่างเขาเองไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าตำแหน่งที่เรียกว่าดีที่สุดของเขาก็คือการเล่นทางฝั่งซ้ายในขณะนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าผมว่างานนี้ย้ายเลยดีกว่าไหมมาอยู่กับแมนยูดีกว่างานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงเชือดไก่ให้ลิงดูเมื่อราฟาเอลวารานแฉ เทนฮากพยายามจะคุมผีด้วยความกลัวโดยราฟาเอลวารานออกโรงแฉเอริกเทนฮากอดีตผู้จัดการทีมแมนยูที่ใช้วิธีในการรับมือนักเตะซีเนียร์เพื่อจะข่มให้กลัวในครั้งนี้ซึ่งงานนี้กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์เข้ามาคุมทัพปีศาจแดงในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีปัญหากับนักเตะในทีมโดยเฉพาะทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องย้ายออกจากทางทีมไปหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเจดอนซานโช เริ่มไปถึงวาราน ก็เคยมีข่าวว่ามีปัญหากับกุนซือรายนี้เช่นเดียวกันสำหรับวารานแล้วเจ้าตัวย้ายออกจากทางด้านของทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยที่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็แทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนซึ่งไม่นานหลังจากที่ย้ายทีมได้รับชาวฝรั่งเศสตัดสินใจแขวนสตั๊ดเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บโดยเทนฮากเองก็พยายามจะสร้างความเคารพด้วยความกลัววารานคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเขาต้องการจะทำให้นักเตะบางคนเป็นตัวอย่างทำให้นักเตะคนคนนั้นโดดเดี่ยวตลอดช่วงที่เขาอยู่แมนยูเขาทำแบบนั้นกับผู้เล่นคนสำคัญอย่างน้อยหนึ่งคนในทีมเขามีปัญหากับพวกซีเนียร์ในทีมเสมอนั่นคือแนวทางการจัดการของเขาในขณะนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าเป็นการที่เข้ามาและสร้างความหวาดกลัวให้กับนักเตะดาวรุ่งจริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมินดูบิ๊กแมตช์ดีกว่าไหมเมื่อแข้งแมนยูรวมตัวกันกู้สปิริตหลังผลงานเลวร้ายอีกครั้งโดยนักเตะแมนยูรวมพลพากันออกไปทำกิจกรรมผ่อนคลายยามดึกกันสักหน่อยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหมายจะรวบรวมสปิริตโดยที่ไม่สนใจจะดูเกมบิ๊กแมตช์สองคู่ในครั้งนี้ โดยกันนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานข่าวบอกว่านักเตะแมนยูเองนั้นพยายามที่จะหาวิธีในการสร้างผลงานในสนามให้กระเตื้องขึ้นโดยเมื่อวันทางด้านของพุธที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้ได้คิดดูเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แอสตันวิลล่าปะทะกับทางด้านของลิเวอร์พูลและเสมอกันไป สองต่อสอง รวมทั้งเกมแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดสองที่ทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดพิชิตแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามต่อหนึ่ง ในครั้งนี้โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุเลยนะว่าช่วงเวลาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานักเตะทางด้านของผีแดงได้จองคิวนะฮะใช้บริการสถานที่ให้บริการเล่นโบว์ลิ่งปาเป้าบาสเกตบอลโต๊ะพลูปิงปองและก็เกมตู้ในย่านอันทริงแฮมเพื่อจะหวังใช้การผ่อนคลายเนี่ย ร่วมกันในการพาทีมกลับไปสร้างสรรค์ผลงานในสนามหลังจากที่สโมสรบุกไปแพ้สเปอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมล่าสุดจนเรียกว่าหล่นมารั้งอันดับที่ สิบห้า ของคะแนนในครั้งนี้หลังเสร็จสิ้นการใช้บริการนักเตะแมนยูพากันเดินเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลาเข้าไปกินอาหารร่วมกันที่ภัตตาคารบราซิล ซาดิมโรดิซิโอในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ